ากอะมีดูแล้ว ย่าวิชาเสือขาว ว้า มือ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับเติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับรับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับสามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับแล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย8 ปีไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน TSX by astronize นะครับ วันนี้จะมารีวิวหวังอี้นะครับ และเดี๋ยวจะบอกว่าอาวุธควรบวก1ไหมแล้วก็ skill อาวุธบวก1มันเนี่ยทำอะไรได้นะครับ แล้วก็เป็นในส่วน skill ที่3ตาเสือขาวอัญเชิญหาจากไหนแล้วดีไหมเดี๋ยวอันนี้จะพูดแนะนำนะครับ อันดับแรกคือให้เพื่อนๆไปจุติ1ก่อนก็คือต้องมีสร้อยของนางนะครับวิธีการหาสร้อยของนางก็คือกดที่เตานะครับเสร็จแล้วก็ดู item จุติครับหาชื่อหวังอี้แค่นั้นเอง แต่ว่าสร้อยนางหาไม่ยากนะไม่เหมือนพวกลิปโป้กวนอูออกยากมากนะครับ หลังจากนั้นก็คือตัวละครของนางเนี่ยจะต้องอะไรครับ ตัวละครของนางเนี่ยจะต้องถอดของถอดจิตวิญญาณไอเนี่ยจิตวิญญาณออกนะครับไม่ถ้าไม่ถอดมันจะจุติไม่ได้นะอันนี้คนถามมาเยอะนะครับ หลังจากพอจุติเสร็จแล้วก็จะเป็นรูปลักษณ์อย่างนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนอาวุธบวก1ของหวังอี้นะครับอันนี้หมีได้ซ้ำมา2อันแล้ว การจะทำอาวุธบวก1เนี่ยต้องทำตรงไหนใช่ไหมครับเพื่อนๆกดคำว่าหลอมนะครับ จากนั้นกดคำว่าเสริมแกร่งแล้วก็กดอาวุธของหวังอี้ครับมันจะขึ้นมาเลย2อันแต่เพื่อนๆต้องมี2อันอันเดียวเอาไม่ได้นะ แล้วเพื่อนๆก็กดใส่ครับกดหลอมเสร็จแล้วพอหลอมเสร็จแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นอาวุธบวก1อย่างที่หมีใส่อยู่นี่ ซึ่ง skill ของนางเนี่ยจะเป็นอะไรใช่ไหมครับ ใช้พลังงานแสงสะท้อน skill ผนึกวิเศษด้วยวิชากระจก เสริมพลังโจมตีให้2เป้าหมายชั่วคราว เอาแบบเข้าใจง่ายๆก็คือตัวนางจะไม่ได้รับผล debuff เลยครับในระยะเวลา2 turn มันจะกันทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยก็คือแบบไอ้พวก skill จับ ลมสลาตันอะไรก็แล้วแต่จับขังอะไรก็แล้วแต่จะไม่มีผลกับหวังอี้เลย2 turn ก็ถือว่าแต่ว่าการอัญเชิญไม่ได้นะโดนอัญเชิญเหมือนเดิมนะครับ นี่ถามว่าเทพไหมหมีก็บอกตรงเลยว่าเทพมากครับเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาประลองอย่างเงี้ยเรามักจะโดนฝั่งตรงข้ามจับก่อนหวังอี้จะโดนจับก่อนถูกไหมครับประมาณนี้นะก็คือเหมือนเรากัน debuff แทบทุกอย่างเลยยกเว้นอัญเชิญอัญเชิญโดนเหมือนเดิมนะถ้าไม่กันอัญเชิญก็แม่งก็โคตรโกงแล้วอัญเชิญก็อย่างเช่นแบบลมหงเบ้งอย่างเงี้ยอัญเชิญมังกรเขียวนะครับแล้วก็เป็นในส่วน โกเลมของซูมาอี้อย่างเงี้ยอันนี้กันไม่ได้นะถ้ากันได้ก็แย่แล้ว แต่คือเอาง่ายๆกัน skill อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่มี damage ครับกันได้หมดเลยพวก debuff พวกอะไรก็แล้วแต่ถามว่าดีไหมก็ ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีมากก็อย่างน้อยก็คือใน PVP หวังอี้มักจะโดนเปิดด้วยการจับก่อนเสมอใช่ไหมครับไม่ก็แช่อะไรก็แล้วแต่ skill นี้ก็จะช่วยกันจุดอ่อนตรงนี้ไปรวมถึง skill แสงแรงกล้าของหวังอี้ทุบแรงมากหมีตีทีดอกหนึ่งเป็นพันเลยนะ3ที ขนาดแบบใส่ของแบบธรรมดาก็ ของก็ธรรมดาจริงๆนะของหมีเนี่ยของแค่นี้เองเนี่ยพื้นๆเลยจากในดันเลยแต่เป็นในส่วนแค่อาวุธเนี่ยแรงเห็นไหมครับ ถ้าเกิดอาวุธธรรมดามันจะบวก attack แค่60นะแต่พอบวก1จะบวก attack เพิ่มแล้วก็บวกว่องไวเพิ่มว่องไวตอนแรกบวก5กลายเป็น10แล้วก็บวกในส่วนบวกแสง7ไอ้บวกแสง7เนี่ยเวลาใช้ skill แสงแรงขึ้นเยอะครับประมาณนี้นะ อ่ะต่อไปในส่วนอะไรแป๊บนึงนะครับ บางทีหมีอาจจะแบบมีพูดแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเนอๆนิดนึงนะ คือช่วงนี้หมีไอหนักมากครับเวลาจะไอหมีจะพยายามกดคอเสียงมันเลยอาจจะแบบไม่เต็มที่เท่าไหร่นะ งานคือตอนนี้หมีทำเยอะมาก เรียกได้ว่าแทบไม่ได้หลับแน่นอนเลยนะเอาพูดตรงๆเลย ต่อไป skill ที่3นะก็คือเสือขาวนะครับ skill วันนี้เราต้องมีตาอัญเชิญก่อน เดี๋ยวหมีแปะข้อมูลไว้ข้างล่างแล้วกันใต้คอมเมนต์นะ คือมันมีวิธีหาเราต้องจุติ3ก่อนนะครับเอ้ยจุติ3ถูกแล้วแต่คือตอนนี้ safe เราอย่างมากก็แค่จุติ2นะครับ แล้วก็ขึ้นสวรรค์ไปหามันจะมี quest ทำ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมีแปะลิงก์ของทางทีมงานเขาให้แล้วกันเนาะสำหรับคนที่แบบอาจจะเล่นถึงตอนนั้นแล้วก็ไปทำเองก็ได้ครับแต่ว่าในส่วนตอนนี้ไม่มีทำนะครับเพื่อนๆต้องไปอะไรครับต้องไปซื้อนะครับอันนี้หมีก็ทดลองซื้อมาเรียบร้อยแล้วจะไม่พูดปากเปล่านะอยากให้เพื่อนๆเห็นนี่ครับเห็นไหมถุงนำโชคตา อัญเชิญแสงมืด ก็แค่เอาพูดตรงๆนะแค่สุ่มก็โคตรยากแล้วที่จะได้เนี่ยต้องเอาเป็นถุงก่อนนะมา 4% แล้วก็พอออกเสร็จต้องสุ่มให้ได้ตาขาวหรือว่าเสือดำนะครับต้องลุ้นอันนี้เลือกไม่ได้นะหมีลองเปิดแล้ว หมีเปิดไป18อันได้อันเดียวอะ <laughs> นี่ เวลาใช้ครั้งหนึ่งมันจะลดไป100ครับความทนทานเขาบอกว่าอันนึงเนี่ยใช้ได้แค่3ทีแตกนะ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้เลเวล10เกมเนี้ย skill อัญเชิญมันต้องใช้ตาฝึกไปเรื่อยๆใช้ไปจำนวนกี่ครั้งมันถึงจะ level up เอาง่ายๆแบบเข้าใจง่ายใช้ตาเสือขาวทั้งหมด ขออภัยฮะใช้ตาเสือขาวทั้งหมด240อัน240อัน เพื่อนๆถึงจะตาเสือขาวเลเวล10ถ้าเราใช้ตอนนี้ที่หมีใช้ตอนมันคือเลเวล1ใช่ไหมเลเวล1จะโดนแค่3ตัวถ้าเลเวล10เนี่ยจะโดนทุกตัวเลย damage เท่าเดิมแต่โดนทุกตัวประมาณนี้นะครับ คือเอาพูดตรงๆคือสุลต่านเล่นถ้าไม่สุลต่านไม่แนะนำนะครับ มันสู้ skill ของหวังอี้ตีธรรมดาไม่ได้เดี๋ยวหมีไปทดลองให้ดูเนาะ skill นี้หมีตี900ถึง1,003ฮิตแต่ skill นี้ประมาณ400-500แต่อันนี้มีคนบอกหมีบอกว่าถ้าอัญเชิญเลเวล10อะ ถ้าหลังๆ damage เราเยอะแล้วอัญเชิญเลเวล10แรงกว่านะเขาบอกแต่ว่าคือตอนนี้ยังไม่ถึงตอนนั้นนะครับ แล้วก็คงไม่กี่คนหรอกที่จะไปซื้อตาเสือดาว240อันได้นอกจากสุลต่านนะใช่ไหม เดี๋ยวมีขออนุญาต test หวังอี้ให้ดูอ่ะอันนี้เอาแบบ skill 2ให้ดูก่อน ปาดปาดปาดคูณดอกละพัน <laughs> จริงๆเมื่อก่อนตอนแรกไม่ใส่อาวุธมันไม่แรงขนาดนี้นะเพราะใส่อาวุธบวก1เลยเดี๋ยวมี test ให้ดู นี่คือของหมีแบบกาวกาวเลยอ่ะ ใครบอกหวังอี้ไม่เก่งก็ไม่รู้ว่าไงแล้ว อันนี้เดี๋ยวถอดอาวุธให้ดูนะครับ ไอที่บวกเยอะมันคือบวกแสงบวกแสงอ่ะบวกแสงก็บวกเยอะ เห็นป่ะเพื่อนๆดูดิ แม่งประมาณ 200-300 อ่ะ เอ๊ะตะกี้หมีลองธาตุแต่จริงๆแสงมันก็ตีได้ทุกธาตุอยู่แล้วไม่ใช่หรอใช่ป่ะ เดี๋ยวหมีลองธาตุอื่นดู แต่คือบอกเลยครับไอ้ที่มันขึ้นแสงบวก7อ่ะและแท็ก70เนี่ยขึ้นเยอะจริง damage มันขึ้นแบบ 300-400 อ่ะอันนี้แบบไม่ต้องคิดเลยนะ ควรทำไหมควรทำครับ <laughs> ควรทำด้วยประการทั้งปวงนะ น่าเห็นปะ694ใส่ไป damage ขึ้นประมาณ300โอ้โห นี่ยังรวมถึงแบบเรายังไม่ได้ใส่ของ Attack จากส่วนอื่นด้วยนะถ้าใส่ส่วนอื่นแบบทำฟูๆหน่อยอะบวก40-50ทุกชิ้นนะโอ้โหฟาดน่าจะ 2-3 พันนะหมีว่านะ เนี่ยไอ้บวกแสง7เนี่ยบวกเยอะจริงครับไม่บวกเยอะ Attack อีก70เนี่ยโอ้โหอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกที เมื่อกี้ประมาณ650-700นะอันนี้ขึ้นไป900 1,000เลยโอ้โห นี่ไง950แข็งขึ้นโคตรแรงเลยอันนี้จบไปในส่วนว่าอาวุธทำคุ้มไม่คุ้มถ้าเกิดเพื่อนๆอันนี้พูดถึงสายฟรีสายเติมน้อยนะเอางบไปทำตัวเดียวให้สุดพอแล้วครับทำแค่หวังอี้ก็เก่งแล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่กะว่าจะประลองหรืออะไรจริงๆประลองก็ถือว่าโหดอยู่หวังอี้เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมี บวก1ของหวังอี้ตรงเนี้ยเขาจะทำอะไรเพื่อนๆไม่ได้2 turn เลยครับดีบง debuff ไม่ติดเลย เราก็ทุบแหลกจริงไหมเดี๋ยวมีขออนุญาตรีวิว skill เสือขาวนะครับหมีก็ลองใช้ประมาณ 400-500 เอง สู้อันนี้ไม่ได้ แต่เห็นผู้เล่นที่เขาเล่นเล่นแบบตันๆแล้วเขาบอกหมีนะ ถ้า Attack แบบ ตันๆ skill อัญเชิญ10 skill อัญเชิญ10แรงกว่านะ แต่สายฟรีสายเติมน้อยคงยากอะมีดูแล้ว ย่าวิชาเสือขาว ว้า มือ470โดนแค่3ตัวไม่ได้โดน10ตัวนะครับอันนี้เลเวล1ถ้าเพื่อนๆอย่างที่หมีบอกถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะ เลเวล10เพื่อนๆต้องไปทำเพื่อนๆต้องไปมีไปหาตาเสือขาว240อันนะครับยากนะ ถ้าไม่สุลต่านก็ ไม่มีทางครับ เห็นปะใช้ครั้งหนึ่งความทนทานจะลด100นะครับ3ครั้งคือแตก นี่มีขออนุญาตถอดเลยแล้วกัน <laughs> บอกกูจะได้อันหนึ่งสุ่ม18อันตายแล้ว อันนี้ก็เป็นการรีวิวหวังอี้โดยสังเขปนะครับคำถามหมีใช่ไหมอาจจะมีเพื่อนๆถามว่าเราควรเสริมแกร่งเลยไหมคืออันนี้บอกเลยนะตอนบวก3เนี่ยตอน3ดาวมันจะให้เราหาตาหวังอี้ซ้ำเนี่ยภาพอ่ะอีกอันหนึ่งถ้าเป็นในส่วน5ไป6ดาวก็อีก2ในสุด9ดาวมันจะใช้เยอะกว่านี้แต่หมีจำไม่ได้คือถามว่าตอนจุติ1เราควรทำไหมทำไปเลยครับถ้าถามหมีนะเพราะว่าตอนนี้ยังจุติ2ไม่ได้เพื่อนๆอาจจะเล่นอีกนาน หลังจากจุติ2ไปเนี่ยดาวจะหายแต่ status เนี่ยมันจะยังอยู่ครับมันก็จะไปเพิ่มในจุติ2ก็คือตัว status มันจะได้เยอะกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามหมีควรอัพดาวไปเลยแบบไม่ต้องคิดเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเล่นถึงจุติ2หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะใช่ไหมทำวันนี้ก็เก่งวันเนี้ยหมีพูดถูกไหมประมาณนี้นะครับ เผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับหวังอี้หรือว่าหมีพูดอะไรตรงไหนไม่ถูกต้องก็บอกใต้คอมเมนต์ได้นะครับยินดีพูดคุยแลกเปลี่ยนได้ตอนนี้หมีมาเล่นไฟ2ตัวแล้วนะหูแบบสะใจมากแม่งไปลงดันคนเดียวแบบยิงเนี่ย skill กวาดอะโอ้โหยิง ดอกละ500ขนาดแบบใส่ของกาวๆนะ ยิงบางทองนี่ไปกันใหญ่ครับดู บางทองไม่ได้ใส่เท้าด้วยนะเนี่ย บางทองหมีได้นี่แล้วเห็นไหมปัญญาดู status ปัญญา <laughs> บางทองหมีไป276เดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้ยิงให้ดูเลยดีกว่า ตัวหลักยิงไม่น่าตายต้องบางทองยิงอะตายชัวร์ มีใครอยากให้รีวิวบางทองเล่าปีไหมเดี๋ยวหมีบอกได้นะ สะใจจริงๆบางทองปึ๊กอ๋อมันธาตุน้ำอันนี้ธาตุน้ำมันเลยเบาครับอันนี้มันธาตุน้ำนะเดี๋ยวขออีกรอบนึงนะ อันนี้ธาตุน้ำมันธาตุน้ำมันเลยเบามันแพ้ทาง ขอธาตุลมได้ไหมขอธาตุลม คืออันนี้จะสื่อว่าบางทองเพิ่งปั้นเลเวล70หูถ้าเกิดสมมติสัก108ใส่ของพวกปัญญาไม่ต้อง150อ้าวธาตุลมว่ะอาลีกแล้วเหรอโอ้โหเอ้ยโอ้โหเมื่อก่อนมีก็ธาตุลมนะพูดแล้วสยองว่ะตัวเองเล่นธาตุลมไปโดนไฟมาไง ไฟกวาดปื้ก570ปื้กตัวหลักอีก460เป็นไง2ตัว 1,000 โดน10ตัว มีใครอยากให้หมีรีวิวบังทองไหมหรือว่าอยากให้รีวิวตัวไหนเหมือนหวังอี้อย่างเงี้ยก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้ครับยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกคนนะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรก็ บอกได้ <laughs> ถ้ามีอะไรเท่าไหร่ก็ช่วยได้ก็ช่วยครับ status หวังอี้เนี่ยอันนี้หมีบอกจริงตัวนางค่อนข้างเน้นไปที่โจมตีกับว่องไวครับตัวนางจะต่างกับตังไปไปเลยนะตังไปนี่ speed ยัง20อยู่เลยตัวหมีอ่ะแต่ว่าหวังอี้นี่นางไป160แล้ว ต้องบอกว่าตัวนี้อาจจะต้องเวลาปั้นอาจจะลำบากในการใส่ลูกตุ้มนิดนึงแต่มันมีสูตรการใส่ของ mix เอาอะลด status นางได้นะครับ ถ้าเกิดจะเอารู้แจ้งอะไรหมีแนะนำว่าให้เอาที่โจมตีเลยครับตัวนางเน้นโจมตีกับว่องไวเป็นหลักหลักๆมีแค่นี้เอง เผื่อใครอยากให้หมีรีวิวตัวละครอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับคืออันนี้เดี๋ยวหมีบอกก่อน สร้อยต้องมีซ้ำไหมสร้อยเอาอันเดียวพอแต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนใบรูปภาพของตัวละครอ่ะเพื่อนๆซื้อซ้ำได้เลยถ้าตัวไหนทำถ้าเป็นผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยหมีก็แนะนำว่าให้ซื้อรูปภาพหวังอี้ไปเลยครับทำให้นางตัน10ไปเลย อันนี้หมีแนะนำนะทำนางให้ตัน10ไปเลยครับตัน10ไปเลย แล้วก็ไปหาอาวุธบวก1แล้วก็จุติ1แค่นี้ก็เก่งมากแล้ว ส่วนไอ้เรื่องอัญเชิญอย่างที่หมีบอกถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องไปทำก็ได้ครับคือ มันต้องมีงบเยอะจริงๆนะ240อันเนี่ยหมีว่า 50,000 แสนนึงอะ <laughs> อย่างต่ำอะนะอย่างต่ำอะนะ แล้วเจอกันนะครับ